ยิงไกลเลยครับแม่ไม่เข้ากรอบครับ เราไปเข้าช้าลูกนี้ครับ มาที่เบสครับชิป เอ็ม speed มายังทันครับ มาที่เอฟกับพี่ครับแม่ไม่ผ่านโป้งครับ ปามลูกนี้ครับเล็กจะ speed มาเล็ก ยังครองบอลได้ครับเราเพื่อขึ้นเติม แหมครองบอลดีฮะ อ่าแล้วจ่ายไม่ดีฮะ
อุ้ยจังหวะนี้ครับ
เอฟตัดได้ครับ คืนมาตั้งที่เก่งครับ
บอลไม่ติดนะแต่แรงมากครับ
ตั้งกันใหม่ครับอยู่ที่เบส เบสยกบอลมาเอฟโป่งมาไม่ผ่านเสียเบิร์ดแล้วสกัดไม่โดนครับ ของบอลได้ครับยักษ์เขียวอยู่ที่เอ็ม จ่ายยังติดครับ ขอมาเก่งยิง แรกลูกนี้ ไม่ตรงกรอบครับ
โอ้ไหวไหมฮะ เป็นสามสองแล้วนะ ที ดับเบิลยู Racing กับทีมเก้าฮะจังหวะนี้
ค่อยๆเซตครับยักษ์เขียวครับเอ็ม มาที่เอครับ แม่เล็กนี่ขยันครับบีบเร็วแล้วได้บอลมาจ่ายมาที่ เล็กคนเดียวล็อกลงมาเข้าขวายังไม่ไหลครับไหลคืนมานะเอ็ม ไม่ผ่านครับแม่ กล้องนี้ยัง เซฟไม่ได้ครับ เปิดมาถึงโตโต้ครับ เปิดโฟนตัดได้ครับอยู่ที่เต่งครับ แม่เข้าฝากให้เสียเบิร์ดครับจับบอลลงไม่ดีครับ
ฟรีคิกครับตรงหายครับ
หนึ่งสองมาโป้งตัดได้ครับ ไหลให้เล็ก เล็กคนเดียวครับ ขึ้นมาโป้ง นะ เปิดยังติดครับ ต่างป้อมเปิดมาโป้งได้โมงโอ้โหกดลงพื้นครับนี่ฮะ แม่ต้องบอกว่าหมูตามสูตรครับ
แล้วหมดเวลาเกมการแข่งขันครับสามโซนนะ
กดลงพื้นแต่ไม่ตรงกรอบครับ
แพ้ให้กับตรงหายไปหนึ่งประตูต่อสองครับคู่ต่อไปลงสนามครับ
นี่ครับทีเด็ดของเบิร์ดโฟนครับ
อินเทอร์เน็ตครับ กับเจนิงหน่องนะ
เก่งยังหนีมาได้ครับ เอฟคืนให้โต้ครับ ขึ้นมาตั้งที่เบสนะฮะ แต่ลูกนี้ครับยังได้เป็นลูกทุ่มนะฮะของยักษ์เขียวครับ เก่งคืนมาเอก ไหลให้เอ็ม เปิดเข้าฟามาเก่งกลับลงจะ แต่หลบลูกนี้ฉลับออกหลังไปครับยังได้เป็นเตะมุมของยักษ์เขียว โอ้โหครับแล้วนี่โหม่งครับแม่เอกครับ โหม่งไม่ตรงนะ
ตรงไหนฮะลดลดของที่
เปิดโดงแม่ก็ยังแรงอยู่ครับ แม่ฝั่งขวานี่กลายเป็นนะครับดันสูงเลยฮะ และจะเปลี่ยนตัวครับของเบิร์ดโฟนนะฮะ เอฟโมงเช็ดลูกนี้แม่ลึกเกินไปครับ จุดพลุลอยโด่งมาข้างหน้า ลูกนี้ลงพื้นแล้วก็ออกหลังไปครับ โมงดัดไว้ได้ครับ เล็กแหวกลูกนี้เข้าขวาคืนมา
ตรงไหนฮะตรงไหนหนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทครับหนึ่งพันหนึ่งร้อยบาท
เอฟยังพยายามลงมาช่วยครับแม่ยังจิ้มคืนหลังได้ของเบิร์ตตก
ส่วนหลังสวนนะ หลังสวนพันสองร้อยห้าสิบบาทครับหลังสวนพันสองร้อยห้าสิบ
อ่าแล้วจ่ายไม่ดีฮะเต่งแล้วเก่งไหลให้เอฟเอฟดึงเข้าขวา พยายามจะพลิกคืนเอ็มไหลมาเก่ง คืนให้โตโต้เบิ้ลมาที่เก่งอีกทีบอลแล้วใน เก่งเปิดคืนมาแล้ววิ่งมาแปรลูกนี้เอกโอ้โหไม่ตรงกรอบครับ
ดาวยิงตัวจริงนะ ตัวพร้อมเลยฮะ
แหม ได้ลุ้นเลยฮะจังหวะดีของยักษ์เขียวครับ เสร็จขึ้นมาครับอยู่ที่ เอฟ นะของเบิร์ดโฟน โตชิปมา เต่งมงหนุน เอฟเก็บลงแต่โตโต้ เก็บได้ครับหนุนมา
อ่านะฮะก็ดูตัวจริงครับ
อ่าแล้วปั๊มมาเอฟแล้วนี่เรียบร้อยเลยฮะปั๊มบอลได้ครับเอฟโอ้โหนี่ฮะ
เลยนะพรีเมียร์ลีกนะ
เป็นศูนย์หน้าที่รอฉวยโอกาสอยู่แล้วครับ ตรงนี้ทางด้านของเอฟครับ วันนี้ยิงไปคนเดียวสองลูกครับ
เอ็นนี่บอกครับอันดับที่หกของตารางนะ
ตัดได้ก็แปรไม่เหลือครับ คุณนำฮะยักษ์เขียวตอนนี้เป็นตัวหนึ่งครับ
แล้วก็ฝรั่งเศสนั้นเอล ที เอส อยู่อันดับที่ห้าฮะ สิบห้าและสิบเจ็ดครับ
สองประตูต่อหนึ่งครับ
ไปเจอกันฮะ
นี่ครับอาศัยจังหวะ ความผิดพลาดนี่แหละ หนึ่งสองไม่ผ่านครับตัดได้ครับมาที่เก่ง ไหลให้เอ็ม เอ็มมาที่ เอฟ แม่ เอฟ ครับ ยังได้ครับโตโต้ ตัดได้ครับนะแทงให้เล็ก เล็กนี่สปีดที่ดีและยิงที่เสาแรกลูกนี้โอ้โหแม่ ไม่ตรงกรอบเองนะฮะ เรายักษ์เขียวจะเปลี่ยนตัวครับ แหมเอฟนี่คนที่ทำสองประตูครับออกมาพักนะฮะออกมาชาร์จแบตครับ แล้วส่งโน้ตลงไปครับ ตามตำแหน่งฮะยืนเป็น ศูนย์หน้าครับ เปิดยาวให้เก่งเก็บลงใช้ตัวบังครับเก่ง แต่ลูกนี้ใจไม่ได้กลายเป็นลูกหลอกไปเลยครับ คืนมาเบสเพอร์ซันเก่งเอ็ม มาที่เบสครับ เอ็มจะ ผ่านไม่ผ่านเล็กครับ วางเข้าฟากตรงนี้แม่ลึกถึงกล้องครับ รับแล้วเล่นเร็วขึ้นมา เอกครับขวางสนามออกมาให้โต้ คืนตั้งที่เบสครับ อย่างใดเป็นบอลทุ่มของเบิร์ดโซน แม่ตัวตัวก็โผล่ไปอีกที ในทุ่มนะโดยทางด้านของเอฟครับ แหมยักษ์เขียวอิโนวาลงไปรับเร็วนะฮะ ดีดมาแม่เบสยังทันนะฮะเบส แกะมาปล่อยให้เอครับเอาดันสูงขึ้นมาแล้วไหลให้เบส นี่นะสเตฟานไปขึ้นมาเองครับเบส เกมโดนดีเลยครับใช้ตัวบังครับ ของบอลอยู่
เดี๋ยวการแข่งขันในครึ่งหลังนะ
แหมลูกนี้ฮะเป็นการผลักจากด้านหลังครับ
ไททันครับพบกับเจทีครับ
ได้ฟาวล์ไปฮะเป็นฟรีคิกของยักษ์เขียวครับ
ไก่ท่อนยิงเข้าทางเรียบร้อยฮะ
เปิดลูกนี้ติดกำแพงครับ
ขึ้นนำหนึ่งศูนย์แล้วครับกิตนัน
ยังเก็บได้ครับโตโต้ แหมลูกนี้ผู้สินมองว่าท่านมาจากด้านหลังครับ
ต้องบอกว่าเสียท่าครับพี่ต๋องลูกนี้ ไปตัดผมส่งอะไรมาไม่รู้ว่าหรือถ่วงเลยไม่ดีครับ ถูกนำเลยนะนำแต่หัววันเลยครับกิตนัน
ฟรีคิกอีกหนึ่งจังหวะครับของยักษ์เขียวครับ อยู่ที่ลูกบอลในเป็นเอ็มฮะ แหมปั่นโค้งลูกนี้ ก่อนชนคานครับยังไม่ออกเลย
ย้อนหลังนะเกือบเสียครับ นี่ก็
ย้อนคืนครับ
ไก่ชนนะอ้วกเอาบอลลูกนี้
ดูข่าวฝากไปครับ
ไปโดน ล่วงลงไป
เบสเปิดมาเก่ง หลุดมาเอฟแม่ลูกนี้ จับบอลลงไม่ได้ครับเล่นเร็วนะครับยักษ์เขียว กล่องเปิดมาจะให้โน้ตแม่เข้าผิดจังหวะครับเก็บได้ครับนะ นะจ่ายยัดให้เล็ก
เข้าไปแต่ไม่ชาร์จไม่โดน
ยังครองบอลได้ครับเล็กพยายามจะดึงหาเหลี่ยมยิงครับเติมจากด้านขวาครับเปิดโฟนเปิ้ลเข้าฝากมาถึงเอฟ แม่ยีลูกนี้ฉลับออกหลังไปครับได้เตะมุมนะฮะแล้วจะมีการเปลี่ยนตัวครับเบิร์ดโฟนฮะ เปลี่ยนเปลี่ยนนะฮะ เปลี่ยนนี่เรียกเพื่อนเลยฮะ แม่มงสกัดขึ้นมาได้ครับแล้วจะสวนเร็วนะทางของเก่งครับจ่ายทะลุมาเอกนะสูงขึ้นมาแต่ลงวิ่งมาแซงแล้วยิงลูกนี้แล้วเรียบร้อยครับนี่นะเกมสวนกลับเร็วของยักษ์เขียวครับ
วิทยา
โอ้โหลูกนี้ต้องชมนะของเอกเลยครับ
หรือเปล่าฮะ
แต่หลบผู้สาประตูแล้วใช้ความเร็ววิ่งแซงยิงเข้าไปครับ ยักษ์เขียวครับขึ้นนำเป็นสามประตูต่อหนึ่งแล้ว จังหวะสวนกลับครับ
ได้ฟ้า SEVENSOC บอลอยู่ที่โอชิโคโรมา
ยังเป็นบอลของยักษ์เขียวอยู่นะ ตัดได้ครับนะ ปั๊มบอลกันอยู่ครับแม่ยักษ์เขียวแก้ไขมาสวยครับ
อยู่กลางยังไงเอาวางครับชกมาได้ครับไซมอนยิง
ต้องที่เบสนะ
ยิงแม่แรงไปหน่อยฮะ
โตข้าวฟากให้เก่งครับ
แต่พื้นที่เปิดครับมีที่เจ็ดครับ
แหมลูกนี้ เอาลงไม่ได้ครับ เสร็จขึ้นมาครับของเบิร์ดโฟน ขนานเส้นมาเล็กยิงบอลรอเพื่อนครับจ่ายมาเบิร์ด แหมชิงไม่ดีครับ อ่าแล้วจะเปลี่ยนตัวครับของเบิร์ดโฟนครับ ไม่เปลี่ยนนะ ถูกขนานเส้นมา พยายามสปีดไปเอาลูกนี้แม่แล้วผู้ตัดสินบอกว่าเป็นการใช้มือครับ ปกตินี่ถ้าเบียดกันใช้ไหล่คงไม่เป็นไรครับแต่ว่าใช้มือนะครับ เป็นลูกฟาวไปครับ ฟรีคิกครับของยักษ์เขียว เบสนะจะเป็นคน ฟรีคิกลูกนี้ วิ่งมายัดที่เสาแรกครับแม่ฉลับออกไป
ได้จังหวะนี้ครับ
อย่างได้เป็นเตะมุมครับ
ไปเตอร์ท็อปฮะ
ชิปมา
พี่แจ๊คครับ
เก็บลงยังไม่พ้นครับหนุนมา เอกยังเกี่ยวได้ครับไหลมาเก่งซัดลูกนี้ยังติดบอลครับ บอลลอยโด่งขึ้นมาครับแม่เบสสกัดออกไปครับ มาที่เก่งครับไหลทะลุช่องมาโน้ต ลูกนี้ ทำออกไปเองครับโน้ตนะ เสร็จขึ้นมาครับของเบิร์ดโฟนครับ
เปิดมาเล็กโตครับได้บุกบ้างครับ เปิดลูกนี้อ่ะมีการชนล้มด้วยเศษโทษนะ
วิ่งหนีมาช่วยครับเล็กเลนสั้น
กรรมการไม่ว่าอะไรฮะไปรุ่นตั้งแต่ประตู
ปั๊มมาแล้วเข้าทางบอลของเก่งครับ แม่เก่งครับ
ไม่ใช่ได้ลูกเตะมุมมาเตะลูกก่อน
แม่เกือบช้าแล้วโตโต้ถึงก่อนแต่ยาวโป้งตัดได้ครับนะสวนเร็วขึ้นมาโป้งดีดฉลับทางด้านของเอกยังเข้าทางนะครับ เกี่ยวขึ้นมาให้โป้งแม่ลูกนี้ยัง ได้เป็นบอลของเบิร์ดโฟนครับ โป่งทิ้งออกมาครับ
โอ้โห
เก่ง
บอลกันเต้นเลยครับ
คนเดียวมองข้างหน้า ไหลมาเอกจับไม่จังหวะไหลมาแล้วยิงเรียบร้อยครับเป็นทางด้านของเอกครับแม่เกม
นะต่อทอ บอลที่โดนมา
สวนกลับเลยของยักษ์เขียวครับเล่นงานกองหลังของเบิร์ดโฟนอีกหนึ่งลูกแล้ว
ยังไง
จังหวะสวนกลับครับ
จ่ายคืนลูกนี้เสีย
เป็นทางด้านของเอกครับ บวกอีกหนึ่งประตูให้กับยักษ์เขียวครับ
ลูกเบาแล้วที่ตายจังหวะนี้ ใส่ฟาวว่าเจโดนเล่นแรงครับจังหวะนี้
เปิดยาวไม่ผ่านครับเคาะมา เล็ก ตีให้เพื่อนครับจะคืนมา
น้อยจังหวะนี้ชัดเจนครับตัดเกมมา
เอ็มครับแก้ไขมาสวยครับโน้ตมาที่เอกเบิ้ลให้โน้ต โน้ตคืนให้เอ็มครับ ตั้งกันใหม่ครับ ห้ามห้ามสไลด์ครับ ก็บอกว่าฟุตบอลเจ็ดคนนี้ห้ามสไลด์ครับ สไลด์นี่ฟาวล์นะฮะ ฟรีคิกครับของยักษ์เขียว โดยเบสนี่แหละฮะ ของเคลื่อนไปที่เสาสองครับแต่ไม่จ่ายนะฮะทะลุช่องให้กับโตโต้ครับเปิดอย่างติดบล็อกครับ
โอ้แล้วฟรีคิกลูกนี้เรียบร้อยออกนำเป็นสองศูนย์แล้วครับ
โหลดพลิกแต่แล้วยิงน้ำหนักเบาไปครับ เปิดยาว แหม ยังเข้ามือผู้รักษาประตูครับ กล้องครับควางเร็วขึ้นมา จะให้เก่งครับเก่งกระดกมาจังหวะเดียว
ศูนย์แล้ว
รถจะเกี่ยวลงครับไม่ผ่านโป้งครับโป้งได้จะสั้นมานะฮะ แต่แทงลูกนี้ครับยังติดบล็อกออกไปครับ จะเปลี่ยนตัว ของเบิร์ดโฟนครับ โป้งจะแหวกยังเก็บได้ครับอา แทงตัวบังครับนี่ฮะดึงหลอกมาสวยครับ เปิดยัดลูกนี้แหมลึกถึงผู้รักษาประตู
บอลยังไม่ออกแล้วเปิดมาดีลูกนี้เรียบร้อย โอ้พี่ต่อออกมาได้นะตามเป็นสามศูนย์แล้วครับ
ตัดได้ทีครับเฟิร์นโป้งเข้าซ้ายจะตีทะลุช่องไม่ผ่านครับยังเก็บได้ครับ ชิปมาลูกนี้แพ้แรงเกินไปครับ มาที่เอ็มครับคอยสั้นให้เก่งครับ
สวน
เก่งไหลทะลุช่องมาหนึ่งสองโน้ตยิงลูกนี้โอ้โหไม่เข้าครับเจ้าโน้ตนะ
ติ๊กเองเลยว่าโรนัลโดนะครับ นะ
โน้ตนี่มีโอกาสยังทำไม่ได้ครับ ถือว่าเป็นดาวรุ่งของทีมครับเพื่อนพยายามปั้นเลยนะฮะ
ผมว่าวันนี้กิตนันมาสูงนะ ไล่แต่แดนโกเลยครับดูว่า
โป่งหนึ่งสองกับเล็กหลุดด้านซ้ายครับโป้ง
ไปไม่เป็นเลย
ขอให้เล็กหาเหลี่ยมยิงไหลขึ้นมาอาเข้าซ้ายยิงลูกนี้ยังติดบอลครับดาบสองปั๊มกันอยู่เก่งพลิกมาไม่ผ่านเลยครับมาที่อา
ผมก็บอกว่า
ยิงลูกนี้ยังติดบอลครับเล็กปั๊มกันอยู่ฮะ
แดนหน้าของกิตนันนะไล่บอลเร็วทุกคนนะ ได้ฟาวล์จังหวะนี้
มาที่โตโต้ครับ อย่างไรลูกทุ่มครับของเบิร์ดโซน ทุ่มมา สกัดมาได้ครับโน้ตไหลสั้นๆให้เอ็มครับ แล้วผู้สินก็ว่าเป่านกหวีดยาวนะหมดเวลาการแข่งขันนะแม่ เชิญนักเตะทั้งสองทีมครับที่กลางสนามก่อนนะฮะ เชิญที่วงกลมกลางสนามก่อนนะฮะ สู้กันก็สู้กันในเกมครับจบเกมก็แสดงสปิริตนะฮะ
ระวังกันด้วย
เป็นยักษ์เขียวครับที่เอาชนะได้ครับ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะฮะผู้เล่นทั้งสองทีมครับจังหวะผิดพลาดกระทบกระทั่งกันบ้างในเกมก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติฮะจบเกมก็ขอโทษกันไปครับสู้ด้วยสปิริตครับถือว่าเป็น